มันเอาท่อนั้นนะเขาเดินมาถึงผมอะตอนนั้นผมหันไปซ้ายขวาเพื่อนไปหมดแล้วทำไงดีวะก็ พุทโธนะโมพุทธายะเมตตาคุณนางอรหังเมตตา เขาไม่สนเขาจึงถึงแทงชึก ผมก็อ้อ แบบนิ่งๆอะนะมองหน้ามันแล้วสักพักก็เดินกลับไป ไม่เข้าพี่
แล้วเข้าอะไร
มันเปลี่ยนใจไงมันเปลี่ยนใจไง
ไม่แทง
มันเพิ่งเกิดขึ้น
เอาทุกคนลงมานั่งคุยกันเดี๋ยว
ต้องอยากรู้แล้วล่ะ ว่าไม่มีใครคิดว่าเขาตัดมันออกหมดเลยอ่ะ
ตอนแรกๆเด็กๆยังไม่เป็นมากครับ พอโตขึ้นมาเริ่มเป็นมาก ตอนเด็กผมเคยโดนแทงไม่เข้าครับผม พวกเรานี่อยู่ในยุคสมัย พ่อแม่ให้ไปรถเมล์ ก็รีบกลับบ้านไปทันที่มันต้องไปผ่านแถวสลัมอ่ะ แล้วเราเรียนตอนนั้นเรียนอำนวยศิลป์ม.ต้นนะฮะก็ยังไม่มียังเด็กมากประมาณสัก15มันก็เอา ไม้หน้าสามอ่ะ แล้วก็ใส่ตะปูเต็มเลย10 นิ้ว9 นิ้วอ่ะ มาขู่เราเฮ้ยผ่านไม่ได้เว้ยผ่านต้องจ่ายตังค์วิ่งหนีพวกมันพอให้เสร็จก็ไล่ตีผมก็ไปทะลุแถวราชเทวีก็เห็นรุ่นพี่ใส่กางเกงดำก็เรียกพี่พี่พี่ช่วยหน่อยข้างในมีเรื่องแต่ภาพมันไม่ใช่ ที่อยู่บนรถมันไม่ใช่โรงเรียนเราโรงเรียนคู่ต่อสู้เรา แต่เราไม่รู้เรื่องโรงเรียนเรา
แต่กางเกงดำเหมือนกัน
เกงดำเหมือนกัน พี่พี่ มีเรื่องแต่มันเห็นเราเฮ้ยเอาเปล่าเอาเปล่าเฮ้ยเอาเปล่าเอาเปล่า เอาเปล่าเอาเปล่า มันเดินลงมา
ที่เขาเห็น
โอ้ทั้งขาสั้นขายาวปชแล้วก็มีท่อเหล็กอะที่เขาปาดให้มันเป็นปากฉลามแล้วเวลาแทงข้าวมันทะลุออกมา มันเอาท่อนั้นอะเขาเดินมาถึงผมอะตอนนั้นผมหันไปซ้ายขวาเพื่อนไปหมดแล้ว ทำไงดีวะก็ พุทโธนะโมพุทธายะเมตตาคุณนางอรหังเมตตา เขาไม่สนเขาจึงถึงแทงชึก ผมก็อ้อ แบบนิ่งๆอะนะมองหน้ามันแล้วสักพักก็เดินกลับไป ไม่เข้าพี่
แล้วเข้าอะไร
มันเปลี่ยนใจไงมันเปลี่ยนใจไง
ไม่แทง โอ้
คล้ายๆกับ
ว่ามันเปลี่ยนใจไม่แทง
ไอ้นี่มันอย่างเงี้ยมัน
ยั้งไว้
แล้วมันหยุดที่ท้องเราพอดีแล้วมันคล้ายๆกันมองนะบนหลังมึงอย่าบนหลังมึงอย่า
ใช่
เราอะ โอ้โหไปแล้วพุ่งคิดไปแล้วไส้เรากำลังพุ่ง แล้วก็ตั้งแต่นั้นมาก็เริ่มมีปมคิดเนี้ยเห็นอะไรแหลมๆแบบ
กลัว ของแหลม
อยู่ข้างทางถนนไม่ได้ช่วยเขาเก็บ กระจกต้องใส่กล่องดีๆอะไรเงี้ยเพราะว่า มันเราคิดมากจนสุดท้ายแล้วไปรู้จักตัวเองอีกทีคือตัวเองเนี่ยกลัวเพราะว่าดูหนัง ผมถ้าเป็นปืนเราไม่ค่อยกลัวแต่เป็นมีดเป็นเข็มฉีดยาหรือเป็นอะไรพวกนี้เนาะ ผมก็มุดไปอยู่ใต้โรงหนังอะ
โอ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
เริ่มพอต้นโตเริ่มเป็นจนสุดท้ายแล้วไปตัดต้นเฟื่องฟ้าที่มันมีหนามๆอ่ะแล้วมันคนโดนแล้วปวดใช่ป่ะผมไปยืนแทะต้นไอ้หนามเฟื่องฟ้า
นี่จริงหรือเปล่า
เรื่องจริง จนแม่บ้านที่หมู่บ้านผมเขาบอกพี่ต๊อกทำอะไรลูก กัดเรื่อยๆโอ้ผมกลัวเดี๋ยวคนเก็บขยะมาเก็บแล้วเดี๋ยวโดนหนามตำมาฮะโอ้โหขนาดนี้เลยเหรอเต้าลูกขนาดนี้เลยเหรอเต้าลูก
โอ้โห